เฮ้ย <laughs> เหี้ยตกใจ เพื่อนๆครับ ตอนนี้บ้านผมโดนตุ๊กแกบุก ไม่รู้มันมาจากไหนอะ แต่ก่อนมันไม่มีนะครับ วันหนึ่งก็ได้ยินเสียงมันร้อง จากหนึ่งตัวก็เพิ่มมาเป็นสองตัว แล้วตอนนี้ไม่รู้มันมีเท่าไหร่นะ แล้วไอ้ที่หลักฐานชัดเจนก็ นี่เลยจ้า ตัวเบลเลอร์ ที่โผล่หัวมาจากรูเนี่ยอีกตัวหนึ่ง ตัวใหญ่มาก โคตรใหญ่อะ ตัวแม่งโคตรใหญ่อะ นี่นี่ นี่นี่ ยิ่งดึกยิ่งออกมากันยัวเยีย พวกมันมาทุกวัน แม่งอยู่มาเป็นปีแล้ว ตุ๊กแกเป็นสัตว์อันตรายสำหรับมนุษย์นะ นี่ขนาดยืนไกลขนาดนี้แล้วซูมเข้าไป ยังรู้สึก ขนพองสยองเกล้าเลยนะ ขนลุกว่ะ ตุ๊กแกก็เป็นสัตว์อันตรายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าปากมันคมมาก เวลากัดมันก็ไม่ยอมปล่อยง่ายๆนะ เท่าที่รู้มาตุ๊กแกเป็นสัตว์อายุยืนนะ อยู่ได้หลายปีเลย แล้วมันก็ขยายพันธุ์รวดเร็วด้วยนะ ตอนนี้ไม่รู้มันออกลูกออกหลานไปกี่สิบตัวแล้วเนี่ย พอนึกขึ้นได้เราก็จะมาสังเกตการพวกมันเรื่อยๆนะ ดูความเคลื่อนไหวว่าพวกมัน ขนาดไหนละ โอ้ยตาลุกวาว เราปล่อยให้มันอาละวาดอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้นะ ตามพื้นตามโต๊ะอะไรพวกนี้เจอขี้เยี่ยวมันเต็มไปหมดนะ แล้วถ้าพวกมันมีเยอะกว่านี้อีกหน่อยก็ งูเงี้ยวเขี้ยวขอก็จะตามมาด้วยนะ มากินพวกมันนะ กำลังหาวิธีต่อสู้กับมันอยู่นะครับ แต่ยังคิดไม่ออก ก็อยากจะเอาพวกมันออกไปนะ โดยที่เราจะไม่ฆ่ามันนะ ผมก็เคยทำคลิปตามหาคนกำจัดตุ๊กแกนะ แต่จนบัดนี้ก็ยังไม่ได้นะ เขาก็คิดราคาในหลักพันนะ แต่มันก็เป็นลักษณะในแบบที่ใช้ยาเบื่อฆ่ามันนะ หรือไม่ก็วิ่งไล่จับทีละตัวอะไรเงี้ย มันจะทำให้มันแตกรัง ก็เลยยังไม่ตกลงให้เขารับงานนะ แล้วการจะจัดการกับตุ๊กแกครั้งนี้เราก็มีเป้าหมาย ยังเป็นอุดมการณ์เดิมนะ นั่นก็คือข้อหนึ่ง จะต้องจับเป็นจับไปเพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติคือไม่ฆ่าไม่ทำร้ายไม่ทำให้มันบาดเจ็บข้อสองพอเราจะลุยกับมันเนี่ยต้องจับมันยกรังไม่ให้มันแตกรังไม่ให้หนีแม้แต่ตัวเดียวนะฮะไม่อย่างนั้นมันก็จะไปเพาะพันธุ์เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ตามจับกันไม่จบไม่สิ้นปราบทีเดียวต้องยกรังพังยกแก๊งเนี่ย แล้วก็ข้อสาม ต้องหาวิธีจับมันโดยการที่เราจะ ไม่ต้องไปถูกเนื้อต้องตัวมันนะ เพื่อป้องกันอันตรายไม่ให้มันถูกมันกัดนะฮะ อันนั้นข้อหนึ่งส่วนอีกข้อหนึ่งเราก็ยังไงก็ไม่กล้าจับมันอยู่ดีเห็นเนื้อหนังตะปุ่มตะป่ำแล้วมันมือไม้สั่นนะ มาส่องดูวิธีไล่ตุ๊กแกของชาวบ้านเขาก็ ใช้พริกป่น สูตรน้ำยาอะไรต่างๆเอามาฉีดไล่ตุ๊กแกนะ เอามาฉีดมาพ่นในซอกหลืบต่างๆเห็นของเขามันเปียกได้นะแต่ของเรามันไม่น่าเปียกต้องบอกก่อนนะครับว่าวิธีของที่เห็นกันอยู่เนี่ยไม่ใช่ไม่ดีนะครับเขาใช้ดีใช้ได้ผลในสถานที่เหมาะกับสถานที่สมสถานการณ์แต่มันไม่เหมาะกับบ้านผม ซึ่งเป็นรูรังเหมือนเป็นห้องปิดตายอ่ะมีทางเข้าออกทางเดียว อันนี้เขาใช้วิธี ใช้ไม้ผูกกับเชือกทำเป็นเงื่อนนะ เพื่อดักจับทีละตัว ถึงวิธีการของเขาจะดูหวาดเสียวไปหน่อยแต่มันก็ได้ผลดีนะครับสำหรับเขา อันนี้เขาต้องใช้มือเปล่าจับมันเลยนะ ต้องมีความชำนาญด้วยนะไอ้อย่างเราอะทำไม่ได้อะ
เข้าห่วงเข้าห่วงเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว อ้า โอ้ โอ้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 
เฮ้ยเหี้ย ส่วนวิธีนี้เขาใช้กาวดักนะมันก็แล้วกว่าจะล้างกาวให้พวกมันได้เนี่ยโอ้ จะดูทุลักทุเลไปหน่อย ต้องย้ำอีกทีนะครับว่าวิธีของชาวบ้านเนี่ย มันก็เหมาะสำหรับสถานการณ์ของเขาแต่มันไม่เหมาะกับของเรา แค่นั้นเอง แล้วบางทีมันก็มีพลาดนะอย่างรายนี้ โดนกัดที่มือโอ้โหไม่คุ้มเลย จากที่หาข้อมูลมาก็สรุปได้ว่าไม่มีวิธีไหนเลยที่เหมาะกับบ้านของผมนะฮะ แต่จู่ๆผมก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้วิธีหนึ่ง ซึ่งคิดว่าเป็นวิธีที่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตรงตามเงื่อนไขที่เราคิดไว้ด้วย ก็เลยทำคลิปมานำเสนอ เพื่อให้เพื่อนๆได้มีทางเลือกอีกทางหนึ่งดังนั้นคลิปนี้นำเสนอวิธีกำจัดตุ๊กแกแบบยกรัง ไม่ต้องฆ่าไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้สมุนไพรไม่ทำให้มันกลับมาอีกไปแล้วไปรับไม่กลับมาไม่ต้องถูกเนื้อต้องตัวไม่เสี่ยงภัยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นวิธีทำกับดักแบบเรียบง่ายที่สุด DIY แบบบ้านๆ ซึ่งใครๆก็ทำได้ ประหยัดเรียบง่าย ทำเองได้ ได้ผลจริง พันเปอร์เซ็นต์ เพราะผมทำมาแล้ว ก็เลยเอาคลิปมาให้ดูกัน แล้วต้องบอกเพื่อนๆว่ากับดักแบบนี้ผมคิดค้นขึ้นเอง แล้วก็ลงคลิปที่นี่เป็นที่แรก ซึ่งในอินเทอร์เน็ตหรือในเฟซในที่อื่นๆ ยังไม่เคยปรากฏพบเห็นที่ไหนมาก่อน คลิปนี้บอกวิธีการทำอย่างละเอียด และแนะนำเทคนิคที่สำคัญไม่ควรกดข้าม เพื่อเป็นประโยชน์กับทุกท่านให้มากที่สุด สำหรับบ้านใครเป็นอย่างผม มีรูมีรังแบบนี้ แล้วจะสนใจเอาไปใช้บ้างเนี่ย ก็ต้องกรุณาดูคลิปนี้ให้จบนะครับ จะบอกวิธีการทำอย่างละเอียด แล้วก็บอกเทคนิคที่สำคัญสำคัญด้วยนะ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะครับ ย้ำนะ ควรดูคลิปนี้ให้จบ แต่ใครคิดว่าเอาแค่ประดับความรู้ก็กดข้ามไปดูท้ายคลิปได้เลยนะครับ ทำโค้ดมาให้ละ คลิปนี้สาระดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมกันด้วยนะครับ พวกมันเหิมเกิมมากขึ้นแล้ว ขนาดกลางวันแสกๆยังโผล่หัวมา ตอนนี้ผมได้เตรียมทำกับดักไปแล้วนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู ไอ้ตรงที่สีขาวๆที่ไปแปะกับผนังเนี่ยก็คือเป็นขาหลอดไฟแบบกลม เราถอดไส้ในออกแล้วไปยิงสกรูยึดกับกำแพงไว้ ยึดให้แน่นเลยนะฮะ นี่ครับซูมให้ดูนะ แบบนี้ก่อนนะ เพื่อทำเป็นฐาน แล้วเราเดี๋ยว และเดี๋ยวเราจะเอากล่องดักมาติดเลยนะ ทั้งหมดนี้ควรจะทำตอนกลางวันนะครับ แล้วก็หาอะไรอุดรูไว้ไม่ให้มันโผล่มากัดเรานะ แต่ไอ้ที่ตัวนี้มันออกมาก็เพราะว่าผมไปยิงสว่านที่กำแพงแล้วมันก็คงจะออกมาสำรวจอ่ะ อย่าไปทำกลางคืนนะฮะ อันตรายนะฮะ เวลาเราจะติดกล่องหรือจะอะไรก็ตามเนี่ยต้องทำกลางวันอย่างเดียวเลย
นี่นะครับ เราทำให้เห็นชัดๆเลยนะฮะว่าเราทำยังไงนะ สีฟ้านี่ก็คือข้องอของ พี วี ซี นะฮะ ส่วนไอตัวสีขาวที่ติดยึดติดกับกำแพงนี่ก็เป็นขั้วของขาหลอดไฟนะฮะ ขาหลอดไฟกลมนะฮะ ก็มีถังน้ำพลาสติก ให้มันใหญ่พอสมควรอาจจะใส่น้ำไว้ที่ก้น สักนิดหน่อยนะฮะ เพื่อช่วยมันลื่นมากขึ้นนะ ส่วนไอ้ตัว ตัวขอเกี่ยวปล่อยนี่ผมก็ใส่เพื่อว่าจะได้ ถอดง่ายนะ เข้าง่ายถอดง่ายก็อาจจะใช้เชือกคล้องผูกไว้เพื่อความแข็งแรงอีกสักหน่อยนะ ฮะ ประมาณนี้นะฮะไอ้กล่อง ดักตุ๊กแกของเรานะครับ เดี๋ยวมันจะได้ผลไม่ได้ผลแล้วก็มาลองดูกันนะฮะ เอาละเราก็รอดูผลคืนนี้แล้วกันครับ ของดักตุ๊กแกของเราดักได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะ เมื่อวานดักได้ตัวหนึ่งแต่ไม่ได้ถ่ายไว้ลืม วันนี้ได้ลูกมันอีกตัว ไอ้ตัวนี้มันปีนกลับเข้าได้ เราเลยแก้ไขกล่องโดยการทำลิ้นที่ฝานะ คือเข้าได้ออกไม่ได้อะ โอ้แม่งอ้าปากสู้ด้วย นี่นะครับกล่องดักตุ๊กแกของเรา ได้ผลดีนะครับ วันนี้ดักได้อีก สามตัวเลยนะ นะฮะตุ๊กแกมันอยู่ตรงนั้นนะอยู่ในกล่องที่เราดักไว้ เดี๋ยวเราจะเอามันลงมาแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ นะเอาลงมาแล้วนะ เดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เนี่ยอ้าปากกว้างเลยฮะ
นักเตะที่ที่ทีมจะ
เฮ้ย
แล้วก็อธิบายเรื่อง สมเด็จพระนเรศวร
ตุ๊กแกจริงนะ ไม่ใช่ตุ๊กแกตุ๊กตาใส่ถาด
นักฟุตบอลนะฮะเขาถามเฮียว่า ถ้าเปรียบเทียบกันกับประวัติศาสตร์ยุโรป นเรศวรเคยนเรศวรเนี่ย ท่านอยู่ยุคใดถ้าเทียบกับยุโรป คือลบไม่ทันไงฮะ
วันนี้ได้อีกสองตัว เท่ากับ เราดักไปเจ็ดตัวแล้วนะฮะ ในรูเล็กๆรูนั้น ที่ดักมันได้เพราะทำฝาที่ลิ้นนะฮะแบบนี้นะฮะ คือตัวมันลงได้แต่มันออกไม่ได้ก็จะติดไอ้น็อตกับแหวนนะฮะ
ขับรถกำลังที่จะไป มีรถยนต์แห่งหนึ่งนะครับที่ อยู่บริเวณฝั่งธนตอนสี่โมงเย็น
เพื่อนๆสนใจก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ วิธีนี้นะฮะ ได้ผลจริงครับ
ที่เป็นไม้ที่ขุดมาจากไม้ต้นเดียว เอามาต่อกันนี่คือลักษณะของความรู้ต้องรู้จริง
แต่เขาถามคำถาม
ดีนะ
แต่ละคำถามเป็นคนตั้งคำถาม
และมันก็ทำให้เรากระตุ้นให้เรา สมมติเราพูดว่าสองสิ่งนี้ A กับ B อะไรมากกว่า A มากกว่ามั้งไม่มีนะครับ เช่นถามว่า เทียบ
เฮ้ย <laughs> เหี้ยตกใจ
ประเทศเราก็คง พอกับเยอรมัน เอาเท่าไหร่ นี่คือลักษณะครับและเขาต้องเรียนรู้อย่าง เวลา แล้วเรา
นี่นะครับเราเอาเจ้าสัตว์อสูรตุ๊กแกไปปล่อยแล้วนะ วิธีการที่เราดักจับมันก็คือขวดน้ำเปล่านะฮะเป็นแกลลอนใหญ่ๆแบบนี้นะยี่ห้ออะไรก็ได้นะฮะ ขอให้เป็นขวดใสแล้วก็ มีความลื่นสักหน่อยก็ เราทำลิ้นที่นี้ ตรงฝามันนะ ปิดเปิดอย่างนี้เวลาตัวมันลงมาเนี่ย มันก็ลงได้แต่ว่าเวลาขึ้นมันขึ้นไม่ได้เพราะติดลิ้นนะ เพราะติดไอ้แหวนแหวนที่เราทำไว้เนี่ย แหวนกันน็อตนะ มันจะดันออกไม่ได้นะ ครับ เวลาเจาะรูเราก็ไม่ได้เจาะให้มันขาดนะฮะเจาะให้มัน ยังเหลือเนื้อไว้เพื่อเป็น ตัวเชื่อมนะฮะเชื่อมระหว่างลิ้นเรา อย่างนี้นะครับ ภายในนั้นเราก็ ปิด ฮะ ส่วนลวดนี่ผมทำลวดกับเชือกก็ทำผูกไว้นะฮะเวลาแก้ออกมันจะได้ง่ายนะ เป็นแบบนี้นะครับ ก็ส่วนตรงที่รูที่มันไปซ่อนอยู่เนี่ย เราก็ทำ ใช้ทำขาขั้วหลอดไฟอะไรพวกนี้นะ เราก็ถอดไส้ออกมาแล้วก็มายึดกับกำแพง ส่วนไอ้ข้องอเราก็มาสวมทับอีกทีนะโดยใช้ ของผมไม่ได้ใช้กาวอัดนะนะครับใครอยากได้ ความแน่นก็ใช้ อัดกาวเข้าไปด้วยนะฮะเพื่อมันจะได้ไม่หลุดนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอา ไอ้ตัวนี้ ใส่กลับไปที่เดิมนะฮะ แล้วก็ดักมันจนกว่า จะไม่มีตุ๊กแกออกมาแล้วแสดงว่ามันก็หมดรังมันแล้วนะฮะถ้ามันไม่ออกมาแล้วก็หมดรังแล้วเราก็จะอุดรูมันนะฮะ นี่นะครับเจ้ากล่องดักตุ๊กแกเราก็จะทิ้งไว้อย่างนี้จนกว่า มันจะไม่มีออกมาอีกนะฮะนั่นแสดงว่า โดนรวบยกแก๊งนะฮะ นี่นะครับผ่านไปอีกประมาณ อีกหลายวันนะเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้ว จนเราแน่ใจว่ามันไม่มีตุ๊กแกออกมาแล้วทีนี้เราจะทำปิดแล้วนะฮะ มันเป็นฝารองซิงไว้ดักเศษอาหารของ อ่างล้างจานนะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ปิด นี่นะครับ เราเอา เอาตะแกรงดักเศษอาหารของ ซิงค์มาใส่นะฮะ ก็จะเรียบร้อยแบบนี้นะสวยงาม ประหยัดด้วย ปิดจ็อบเสร็จเรียบร้อย คลิปดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้วนะครับขอบคุณครับ นี่นะครับ วิธี ทำกับดักของเราจะประกอบด้วยสามชิ้นนี้นะ ชิ้นแรกนี่สีขาวๆนี่เป็นขั้ว ขาตั้งหลอดไฟนะครับหาซื้อได้ทั่วไป เราเอาไส้ออกให้มันโบอย่างนี้นะครับ ให้มันรูโบเข้าไว้ แล้วก็อันนี้เป็นข้องอของ ท่อประปานะฮะ ทำให้มันสวมเข้ากันได้แบบนี้นะ แล้วก็อันนี้เป็น ถังน้ำพลาสติกนะฮะที่เราทำเจาะรูเป็นลิ้นปิดเปิดแบบนี้แล้วก็ ยึด เดือยมันด้วย น็อตกับแหวนแบบนี้นะ เพื่อเป็นลิ้นให้มันเข้าได้แต่ออกไม่ได้นะ ข้างล่างก็ใส่น้ำไว้นิดนึงเพื่อเวลามันเกาะมันจะได้ลื่น วิธีประกอบเราจะเอาชิ้นนี้นะฮะ ไปยึดกับกำแพงก่อนโดย มีรูสกรูสองตัวเราจะยึดกับกำแพงที่ พอยึดอันนี้แน่นแล้วเราก็เอาขานี้ประกอบเข้าไป เป็นถังกับดักเราก็จะสวมเข้าไปอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ใช้ลวดเนี่ยมัด มัดไว้ เพื่อสะดวกเข้าออกง่ายนะเอาออกง่าย เวลามันเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็ถอดเอาตัวเนี้ย เอาตุ๊กแกที่ได้ไปปล่อยทิ้งในป่าเอาไปปล่อยในป่า นะ ต้องปล่อยในป่านะหรือที่รกร้างที่ไม่มีเจ้าของนะไม่งั้นเดี๋ยวจะ งานเข้านะ นะวิธีประกอบก็ แบบนี้นะครับ ตัวนี้เราจะยึดกับกำแพง นะเวลานั้นเราสวมเข้าไป เข้าใจตรงกันนะครับ นี่ทำให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับแล้ววิธีนี้ ผมคิดค้นขึ้นเองนะฮะหาดูในเน็ตอะไรก็ไม่มีนะฮะ นี่เป็นเจ้าแรกที่ทำแบบนี้เลยนะ